อันนี้กราฟอะไรครับนะ
กราฟจีนครับ ห้าจี ของจีนเนี่ยก็จะมี ZTE ห้าจีโทรคมนาคมของจีนเจ้าใหญ่รองจากหัวเว่ยหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นการเมืองก็มาติดแนวต้านแล้วล่ะ
โทรคมนาคม อืม คือยังไงครับหุ้นการเมือง
คือหมายความว่าต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบบ้านเราคือหุ้นตัวนี้ก็คือ เอ ไอ เอส หรืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
คือโลกมันกำลังเปลี่ยนเนาะตอนนี้คือจีนเขามีเรื่องสกุลเงินหยวน
อ่ะ
และเขามีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตอ่ะ การใช้สกุลเงินของเขาจะไม่ต้องผ่านระบบอะไรบางอย่าง Data Data ที่สมมุติว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ใช้งานได้อะ
อ่า แลน
ไม่ใช่แลนมันใช้อะไรบางอย่างที่คือไม่เก็บค่าอินเทอร์เน็ตในเซินเจิ้นหรือไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้ว
โอ้โห
หรือใช้ระบบอะไรบางอย่างที่เป็น Database
แล้วเร็วกว่า
เร็วกว่าใช่
เดิมด้วย
มันเป็น ไอ พี ปกติอินเทอร์เน็ตเราใช้ ไอ พี สี่ ไอ พี หก ใช่ไหมครับ ในวงแลนในวงอะไรเงี้ย
อืม อือหือ
อันนี้คือเขาเรียกว่า ไอ พี เก้า
โอ้โหเข้าปุ๊บดีดปุ๊บ
ก็ เข้าปุ๊บดิดปุ๊บ ก็คือแค่ดิดเด้งมั้ง เพราะว่า
อ่าฮะ
อ่า ดูกราฟทรง
มันก็ดีดมาติดแนวต้าน
แนวต้านใช่ก็คงอาจจะต้องขาย
นะครับ
แต่ผมก็เป็นการท้าทายว่า อ๋อ เราไม่รู้จักหรอก
อืม
แต่กราฟมันก็เหมือนกัน <laughs> สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
อ่า มาแล้วครับ ที่ผ่านมาผมไม่ค่อยได้อ่านอันอันดับคะแนนของคุณ Norraton
อืม
เอ่อผมเล่นแบบเล่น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 เสมือนพอจริงนะฮะก็คือค่อยๆไปแต่ถ้าเปิดพอร์ตผมดูจะจะไม่มีผมจะไม่
เลย อ๋อ
cut loss นะ
อืม
สไตล์การเล่นเป็นยังไงอะครับ
ก็คือจะไม่ เอส แอล ไม่ ที พี ไม่ cut loss คือเราสู้ด้วยด้วยอะไรเขาบอกว่าเรามาทุกทางแล้วอะต้องต้องเชื่อตัวเองอะ
indicator ที่คุณ Norraton ชอบใช้หรือเป็นตัวตัดสินใจในการเข้าซื้อหรือขายเนี่ย indicator ตัวไหนครับ
อาร์ เอส ไอ กับส่วนใหญ่ผมแทบจะกราฟเปล่าแล้วผมเทรดในมือถือบางทีก็ขับรถไปเล่นไป
<laughs> พฤติกรรมราคาถ้างานแท่งเทียน
อ่าราคาส่วนใหญ่ผมจะมันเรียกว่าหลักจิตวิทยาเนาะเพราะว่าคนแต่ละคนมันมันจะเห็นจุดจุดหนึ่งที่แบบเห็นพ้องร่วมใจกันว่าตรงนี้
ครับ
sell คือเหมือนแบบร้อยหนึ่งเนี่ยฮะพอเก้าเก้าปุ๊บอ่ะเริ่มกดละพอคนคิดว่าร้อยหนึ่งยังไงก็ต้องตบลงใช่มันเป็นความน่าจะเป็นแต่แต่จริงๆมันถ้าถ้าสังเกตผมดีๆผมจะเล่นแนวกราฟวันผมจะไม่ค่อยเล่นสี่ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเท่าไหร่
อ๋อ
ถ้าเล่นจะมาเล่นจะมาเล่นวันท้ายๆที่จะเล่น
ชอบเทรดหุ้นตัวไหนครับ หรือว่าคู่เงินคู่เงินตัวไหนมากที่สุด
เมื่อก่อนชอบทองฮะหลังๆมานี่ได้หมดเอาตัวที่เข้าตา
คืออยากได้ที่หนึ่งอย่างนี้ไหมหรือว่ายังไง
ก็จริงๆผมก็จะเร่งตามที่หนึ่งอยู่นะแต่ผมมานึกว่ามันอีกอาทิตย์หนึ่งแต่กลายเป็นว่าอีกแค่สองวันมันรู้ที่หลังก็อ๋อสองวัน
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ทันแล้วนอนดีกว่า
ถามงั้นถามว่า period ที่เราจัดแข่งอะครับสิบห้าวันหรือสองสัปดาห์เนี่ย คิดว่ามันเพียงพอไหมหรือว่า
พอแล้วครับพอแล้ว <laughs> ถ้ายืดยาวกว่านี้มันจะทำให้คนชะล่าใจไปมากกว่าเนี้ยมันจะไม่ใช่การแข่งขันแล้วสมมติว่าเดือนหนึ่งอ่ะถ้ายิงคุณจะเมื่อไหร่ก็ได้ไม่รีบ
อื
อืม
ครึ่งเดือนเคยทำกำไรได้เยอะอ่ะก็ค่อยทำก็ได้แต่ถ้าแข่งจริงๆอ่ะให้ฟิกเวลามาแค่สิบห้าวันแล้วตัดเสาร์
ม
อืม
อาทิตย์ออกจะบริหารจัดการยังไงให้มันพอเพราะว่าก็เหมือน
มีอะไรฝากไว้ให้กับการแข่งขันไหมครับ
จัดบ่อยๆก็ดีครับคนจะได้แบบฝึกไปเรื่อยๆถึงไม่ได้อันดับแต่เขาก็แบบรู้ศักยภาพตัวเองขึ้นมาว่าพัฒนาหรือว่าด้อยลง
คุณ Norraton ครับเคยใช้
ครับ
อี เอ ไหม
เคยครับ
แล้วเป็นไงบ้างสัมผัสกับ อี เอ แต่ละที่แต่ละอย่าง มีไอเดียยังไงบ้างครับ
ไม่เหมือนกันสักที่ฮะ
อ่า ทำไมอะครับ
คนเขียนเขาคนละคนนะฮะแล้วเขาใช้วิธีการคิดในการเขียนก็คนละแบบ มันก็ออกมาตามที่คนคิดออกมา
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่ของเราที่เราคิดถ้าเราคิดจะแบบนี้แต่ว่าคนเขียนเขามันไม่ได้ดั่งใจเราเราไปเอ็มเอ็มเงินเท่าเขายังไงมันก็ไม่ได้กำไรเท่าที่เราต้องการอยู่ดี
อืม โอเคไงขอบคุณมากครับที่เข้าร่วมรายการนะครับแล้ว
ใช่
ครับผม
ยินดีคร
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ